สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป หก ทุกคน พบกับวิชาคณิตศาสตร์โดยครูปียานุช สายทอง วันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องค.ร.น.โจทย์ปัญหา หรมและค.ร.น.ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายหลักการหาค.ร.น.ของจำนวนนับได้ สอง หาค.ร.น.ของจำนวนนับด้วยวิธีการต่างๆได้ สาม นำความรู้เกี่ยวกับการหาค.ร.น.ไปใช้แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ การหาค.ร.น.หรือผลคูณร่วมน้อย มีวิธีการหาด้วยกันสามวิธี วิธีแรกคือ การหาตัวคูณร่วม วิธีที่สอง การแยกตัวประกอบ วิธีที่สาม การหาร ซึ่งทั้งสามวิธีนี้มีส่วนคล้ายกับการหาหรมซึ่งเราเรียนเมื่อคราวที่แล้วแล้ว ต่อไปนะคะ มาดูการหาค.ร.น.โดยการหาผลคูณร่วม ตัวอย่างแรกคือ สาม และ สี่ หาผลคูณของ สาม วิธีการนักเรียนก็ท่องสูตรคูณเลยนะคะ แม่สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ จุลภาคและจุดจุดจุด บางคนถามว่าทำไมถึงต้องจุดจุดจุดด้วยคือ มันยังมีอีกมากมายนะคะ ต่อไป หาผลคูณของ สี่ เราก็ท่องแม่สี่เหมือนเดิม สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบ จุลภาคและจุดจุดจุด ต่อไป เพราะฉะนั้น ตัวคูณร่วมของ สาม และ สี่ ได้แก่อะไร ได้แก่ตัวที่มันเหมือนกันทั้งสองจำนวน ระหว่าง สาม และ สี่ คือเลขอะไรคะ ที่ครูพิมพ์ให้แล้วคือเลข สิบสอง กับเลข ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ จะมีจุลภาคและจุดจุดจุดคือยังมีอีก เป็น infinity นะคะ คือไม่มีวันจบ ต่อไปทีนี้เรามาดูระหว่าง สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ตัวใดที่เป็นตัวคูณร่วมน้อยนะคะ และน้อยที่สุดคือ คือเลขอะไรคะ เลขข้างหน้า คือเลข สิบสอง ซึ่งต่างจากหรม หรมจะเอาตัวที่มากที่สุด แต่ค.ร.น.คือเอาตัวที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า สิบสอง เป็นค.ร.น.ของ สาม และ สี่ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง จงหาค.ร.น.ของ แปด เก้า และ สิบสอง โดยหาผลคูณร่วม เหมือนเดิมเลยนะคะ หาผลคูณของ แปด แล้วก็ท่องแม่ แปด แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด ห้าสิบหก หกสิบสี่ เจ็ดสิบสอง แปดสิบ จุลภาคและจุดจุดจุดนะคะ อ้าว ต่อไป เก้า อ่ะ เก้า เราก็ท่องแม่เก้า เก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบสี่ หกสิบสาม เจ็ดสิบสอง แปดสิบเอ็ด จุลภาคและจุดจุดจุด ต่อไป สิบสอง ท่องแม่สิบสองเหมือนเดิมนะคะ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เก้าสิบหก จุลภาคและจุดจุดจุด บางคนถามว่า อ้าว แล้วเราจะหยุดเมื่อใด วิธีการง่ายๆ ถ้าเกิดมีโจทย์เขาสามจำนวน เราเอาตัวที่มันเหมือนกันแค่จำนวนเดียวเหมือนในตัวอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้คือเหมือนกันแค่อะไร เจ็ดสิบสอง เราก็สามารถหยุดได้แล้ว เพราะว่ามันยังมีอีกมากมาย ถ้าเราทำมันจะไม่มีวันหยุดแน่เลย เพราะฉะนั้นเราแค่เหมือนกันอย่างน้อยเนี่ย แค่ตัวเดียวเราก็หยุดได้ วิธีการนี้นะคะ จะนิยมหรือทำในกรณีที่ตัวเลขน้อยๆ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะว่า เจ็ดสิบสอง คือค.ร.น.ของ แปด เก้า และ สิบสอง วิธีการที่สองของการหาค.ร.น.นะคะ คือการหาโดยการแยกตัวประกอบ ตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงหาค.ร.น.ของ สี่ หก และ แปด โดยการแยกตัวประกอบ อ้าว ต่อไป วิธีการก็คือเรามาแยกตัวประกอบ คำว่าแยกตัวประกอบคืออะไร เราเรียนมาแล้วนะคะ ว่าการแยกตัวประกอบคือการนำจำนวนเฉพาะมาเขียนในรูปของการคูณ ทีนี้เรามาดูว่า สี่ เกิดจากอะไรคูณกันบ้าง เอาจำนวนเฉพาะอะไรมาคูณกันก็คือ สอง คูณด้วยอะไรคะ สอง ต่อไป หก หก เกิดจากอะไรคูณกัน ก็เกิดจาก สอง คูณด้วย สาม ต่อไป แปด แปด เกิดจากอะไรคูณกันบ้าง สอง คูณ สอง และคูณด้วย สอง นักเรียนมาสังเกตนะคะว่ามันจะเหมือนกับการหาหรม แต่หรมเขาจะเอาตัวที่มันเหมือนกัน แต่ค.ร.น.ถ้ามีโจทย์สามจำนวน เขาจะไล่วิธีการคือเอาตัวที่มันเหมือนกันสามจำนวนก่อน อย่างเช่น สี่ หก และแปด จำนวนที่มันเหมือนกันทั้งสามจำนวนคือเลขอะไรคะ เลขสอง เสร็จแล้วก็ไล่มาว่าจำนวนที่เหมือนกันสองจำนวนอีก คือ คืออะไร คือสอง ต่อไป ถ้าเกิดเป็นหรมเขาจะเอาเฉพาะตัวที่เหมือนกันแล้วที่เหลือไม่เอา แต่ค.ร.นนะคะ เป็นคนรักพวกพ้อง เอาทั้งหมดเลย คือเหมือนกันสามจำนวน ดึงมาหนึ่งตัว เหมือนกัน นี่สามจำนวนนะคะ สองตัวนี้อ่ะดึงมาหนึ่งตัว เหมือนกันสองจำนวนก็ดึงมาหนึ่งตัว และเศษที่เหลือคือเลขสองและเลขสามก็เอามาด้วย เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสองคูณสองคูณสองและคูณด้วยสาม คำตอบข้อนี้คืออะไรคะ ยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นค.ร.นของสี่ หก และแปดคือ ยี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สองของการหาค.ร.นโดยการแยกตัวประกอบนะคะ คือ สิบห้า สามสิบ และสี่สิบ สิบห้า เกิดจากอะไรคูณกัน เกิดจากห้าคูณสาม สามสิบ เกิดจากห้าคูณสามคูณสอง สี่สิบ เกิดจากห้าคูณสองคูณสอง และคูณด้วยสอง อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าทั้งสามจำนวนนี้อะไรที่มันเหมือนกัน คือตัวเลขห้า เหมือนกันสองจำนวนคือเลขสาม และเหมือนกันอีกสองจำนวนคือเลขสอง และอย่าลืมนะคะ เอาตัวเศษที่เหลือลงมาด้วยนะคะ คือสอง สองตัวนี้ เพราะฉะนั้นค.ร.นของ สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ก็คือห้า คูณด้วยสาม คูณด้วยสอง คูณด้วยสอง และคูณด้วยสอง คำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหาค.ร.นโดยการตั้งหาร โจทย์ให้มาคือ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ นักเรียนก็มาดูว่า จำนวนใดสามารถหารสามตัวนี้ได้ อ่ะ ครูเอาห้าหาร ห้าหารสิบได้สอง หารยี่สิบได้สี่ หารสามสิบได้หก ยังหยุดไม่ได้นะคะ อ่า ต่อไปยังมีตัวร่วมอยู่ ตัวร่วมนั้นคือเลขสอง สองสามารถหารสองได้หนึ่งครั้ง หารสี่ได้สอง และหารหกได้สาม จะหยุดได้ก็ต่อเมื่อ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ตัวข้างล่างนี้ ไม่มีอะไรหารได้นอกจากหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาตอบเอาตัว ที่หารด้วยและ ตัวข้างล่างเศษด้วยนะคะ เอามาคูณ ก็คือเอาห้าคูณด้วยสอง คูณด้วยสอง และคูณด้วยสาม คำตอบคือ หกสิบ ตัวอย่างต่อไปของการหาค.ร.นโดยการตั้งหารนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ และห้าสิบ เวลานักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนเว้นระยะของตัวเลขหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเขียนติดกันไปหมดเลย มันจะกลายเป็น หลักแสนนะคะ ทีนี้มาดูว่าสามตัวนี้อะไรสามารถหารได้ อ่า ลงท้ายด้วยเลขคู่ พอเอาสองหาร สองหารยี่สิบได้สิบ หารยี่สิบสี่ได้สิบสอง หารห้าสิบได้ยี่สิบห้า มาดูอีกนะคะ อะไรสามารถหารสามตัวนี้ได้ อย่างน้อยสองจำนวนนะคะ ที่เรามาหาร คือเลข เลขอะไรคะ เลข เลขสอง สองหารสิบได้ ห้า หาร สิบสอง ได้ หก และหาร ยี่สิบห้า ไม่ได้ เราก็ดึง ยี่สิบห้า ลงมา แต่ถามว่าเรายังหยุดได้หรือยัง ยังไม่ได้ เพราะว่า ห้า และ ยี่สิบห้า มีตัวร่วมคือเลข ห้า ห้า หาร ห้า ได้ หนึ่ง หาร หก ไม่ได้ก็ดึง หก ลงมา หาร ยี่สิบห้า ได้ ห้า ครั้ง เพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วนะคะ เพราะว่า หนึ่ง หก และ ห้า ไม่มีอะไรสามารถหาร สาม ตัวนี้ได้นอกจาก หนึ่ง เราก็สรุป เอาตัวข้างหน้าลงมาคูณนะคะ เอา สอง คูณ สอง คูณ ห้า คูณด้วย หก และคูณด้วย ห้า คำตอบนั้นคือ หกร้อย ต่อไปนะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหานะคะ พนักงานต้องการนำขยะแต่ละประเภทใส่ถุงดำ มีขยะประเภทพลาสติก สี่สิบสอง ชิ้น ขยะประเภทแก้ว สามสิบหก ชิ้น ขยะประเภทกระดาษ สามสิบ ชิ้น โดยแต่ละถุงบรรจุขยะถุงละเท่าๆกัน จะใส่ขยะลงในถุงได้มากที่สุดถุงละกี่ชิ้น ใช้ถุงทั้งหมดกี่ถุง นักเรียนก็มาดูนะคะว่า เอ๊ะ เราจะใช้ครนหรือหรมดี จุดสังเกตนะคะ จะมีคำว่ามากที่สุด คำว่ามากที่สุดคือจะต้องหาหรมอ่า วิธีการคือเราเอาอะไรมา สามสิบ สามสิบหก และ สี่สิบ มาตั้งหาร ตั้งหารอะไรสามารถหารได้ อ่ะ ครูเอา สาม หาร สาม หาร สามสิบ ได้ สิบ หาร สามสิบหก ได้ สิบสอง หาร สี่สิบสอง ได้ สิบสี่ ต่อไปยังหาได้อีกนะคะ ทั้งสามตัวนี้ คือเลข สอง สอง หาร สิบ ได้ ห้า หาร สิบสอง ได้ หก และหาร สิบสี่ ได้ เจ็ด หยุดได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรสามารถหารได้แล้ว ทีนี้เวลาตอบ หรมก็คือเอาตัวข้างหน้าก็คือ สาม คูณด้วย สอง คำตอบคือ หก เพราะฉะนั้นจะใส่ขยะลงในถุงได้มากที่สุด ถุงละ หก ชิ้น ใช้ถุงทั้งหมดคือเอาข้างล่างนี้มาบวกกัน คือเอา ห้า บวก หก บวก เจ็ด คำตอบคือ สิบแปด ถุงค่ะ โจทย์ปัญหาข้อต่อไปนะคะ พี่ปังยิ้มอบขนมปัง สาม ชนิด โดยขนมปังปอนใช้เวลา สามสิบ นาที ขนมปังฝรั่งเศสใช้เวลา สี่สิบ นาที และขนมปังช็อกโกแลตใช้เวลา ยี่สิบ นาที อีกกี่นาทีที่พี่ปังปอนจะอบขนมปังเสร็จพร้อมกันทั้ง สาม ชนิด ข้อนี้เดาไม่ยากนะคะ น่าจะเป็น เมื่อกี้เป็นหรมแล้ว ข้อนี้ก็ต้องเป็นครน ครนโจทย์ของมันนะคะ จะมีคำว่าพร้อมกันนะคะ อ่า วิธีการมาหา เอา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มาหาครน อะไรสามารถหามันได้ อ่ะ เอา ห้า ห้า หาร ยี่สิบ ได้ สี่ หาร สามสิบ ได้ หก หาร สี่สิบ ได้ แปด หารต่ออีกนะคะ เอา สอง หาร สอง หาร สี่ ได้ สอง หาร หก ได้ สาม หาร แปด ได้ สี่ หยุดได้หรือยังคะ ยังหยุดไม่ได้ เพราะมีเลข สอง กับเลข สี่ เป็นตัวร่วมอยู่ ตัวร่วมที่สามารถมาหารมันได้คือเลข สอง สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง หาร สาม ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราดึงลงมา หาร สี่ ก็ได้ สอง เพราะฉะนั้น มาดูนะคะ ว่า ขนมปังนั้นจะเสร็จพร้อมกันอีกเมื่อไหร่ ก็คือเอา ห้า คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม และคูณด้วยสอง คำตอบคือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ ที่พี่ปังยิ้มจะอบขนมปังเสร็จพร้อมกันนะคะ จบแล้วจ้า สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง พบกันใหม่เรื่องต่อไป งานในสัปดาห์ที่หกนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือ หนึ่ง ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สี่ ถึง หก เรื่องการหาครนโดยการตั้งหาร อันที่สองคือ แบบทดสอบหลังเรียนประจำหน่วยที่หนึ่ง ก่อนทำนักเรียนทบทวนคลิปที่ครูสอนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาตัวประกอบ การแยกตัวประกอบ ครน และหรมนะคะ เพราะคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน อีกอย่างหนึ่งขอฝากนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วนักเรียนควรที่จะส่งภายในวันนั้นเลย มันจะได้ไม่ค้างค้าง และงานในสัปดาห์ที่ผ่านมา รบกวนส่งด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ